นี่คือเอกสารของลูกค้าที่จะเข้ามาประชุมพรุ่งนี้ค่ะ
มิ้นพรุ่งนี้ลูกค้ารายใหญ่จะเข้ามาประชุมที่บริษัทเราคุณช่วยจัดการให้ฉันหน่อยนะ
ได้ค่ะบอส อย่างอื่นรับอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่มีละเขาเนี่ยเป็นลูกค้าคนสำคัญของฉันคุณไปทำยังไงก็ได้ให้เขาพึงพอใจมากที่สุดนะ
ได้ค่ะบอส นี่คุณคือใครคะ เข้ามาที่ได้ยังไง
ผมเป็น
คุณออกไปก่อนไป
ค่ะบอส
แกมาทำอะไร
เจ๊
อย่าเรียกฉันว่าเจ้ พูดมาเลย ครั้งนี้เขาจะเอาเท่าไหร่
ตอนนี้ม้าป่วยหนัก ม้าอยากให้เจ้เนี่ยกลับไปดูแลม้าบ้าง แล้วอีกอย่างม้าก็บ่นว่าคิดถึงเจ้มาก
คิดถึงงั้นเหรอ ตอนที่ฉันตกงานเนี่ยทำไมไม่คิดถึงฉัน ตอนที่ฉันต้องออกมาดิ้นรนเพื่อตัวเองทำไมไม่คิดถึงฉัน เพิ่งจะมาคิดถึงฉันตอนเนี้ย มันไม่สายเกินไปหน่อยเหรอ
มันไม่ใช่อย่างที่เจ้คิดนะ
ในบัตรเนี้ยมีเงินทั้งหมด1 ล้านรับไว้ซะเราไม่มีอะไรติดค้างกันอีกถือซะว่าเงินเนี้ยเป็นเงินค่าตอบแทนที่เขาเคยคลอดฉันมาแล้วกัน ไปได้ละ
เจ๊
ฉันบอกให้ไปได้แล้วไงคุณลูกค้าคะอาหารของคุณลูกค้าค่ะ
มึงดูเวลาดิ นี่มันชั่วโมงนึงแล้ว เย็นหมดแล้วจะให้กูกินไง
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าแต่ว่าดิฉันคือ
ไม่ต้องขอโทษ กูจะคอมเพลนมึง มึงเตรียมหางานใหม่ได้เลย
ขอโทษจริงนะคะคุณลูกค้าอย่าคอมเพลนดิฉันเลยนะคะขอโทษจริงๆค่ะขอโทษค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ฮัลโหลค่ะ
จู เดี๋ยวนี้คุณถูกคอแฟนมา4 รอบแล้วนะทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำพรุ่งนี้ไม่ต้องมาอีก
แต่ หัวหน้าคะ ให้โอกาสหนูอีกสักครั้งนะคะ หัวหน้าคะ อ้าวม้า ฮัลโหลค่ะม้า
พรุ่งนี้อาติจะซื้อรถ หรือโอนเงินให้อั๊วหน่อย500,000
แต่ม้าคะ เงินหนูให้ม้าหมดแล้วนะ หนูไม่มีเงินให้ม้าหรอกค่ะ แล้วล่าสุดเนี่ย หนูเพิ่งโดนไล่ออกจากงานค่ะม้า หนูไม่มีเงินให้ม้าหรอกค่ะ ถึงตอนเนี้ย หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะม้า
ลือนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆงานง่ายๆแค่เนี้ยลือยังทำให้ถูกไล่ออก อัวไม่สนหรอกนะ ลือรีบไปหาเงินมาให้อัวเลย ถ้าลือหาไม่ได้ ลือไม่ต้องกลับมาให้อัวเห็นหน้าอีกนะ
ม้าคะ หนูเป็นลูกของม้าหรือเปล่า ทำไมม้ารักแต่ตีอะทำไมม้าไม่เห็นรักหนูบ้าง หนูก็เป็นลูกสาวของม้าเหมือนกันนะ โอเคค่ะม้า เงินที่ม้าจะเอา หนูจะหามาให้ม้าทุกบาททุกสตางค์ และต่อจากนี้ เราจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีกค่ะ
เจ้ เจ้รีบกลับมาหน่อยเถอะม้าเราจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ฉันไม่กลับ
เจ๊กลับมาแล้วเหรอครับ
เขาอยู่ไหน
ม้า เจ้ จริงๆตอนนั้น ที่ผมไปหาเจ้ที่บริษัท ม้าเราก็ไม่ไหวแล้ว แต่ม้า ห้ามให้ผมอย่าไปบอกเจ้ครับ
อาตีวันเนี้ย
ตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมา
เป็นวันเกิดเจ๊ของลือ
ที่เจ้ต้องไปดิ้นรนอยู่ข้างนอก
ไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวแล้วหรือยัง
ม้าเนี่ย
มา
เป็นห่วงเจ้มากเลยนะครับ
เจ้เขาไม่เด็กแล้วนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกคงไม่ปล่อยให้ตัวเองหิวตายหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวม้าจะโทรหาก่อนนะ
หนูเพิ่งโดนไล่ออกจากงานค่ะม้า
อัวไม่สนหรอกนะ หรือรีบไปหาเงินมาให้อัวเลย ถ้าลือหาไม่ได้ ลือไม่ต้องกลับมาให้อัวเห็นหน้าอีกนะ
เงินที่ม้าจะเอา หนูจะหามาให้ม้าทุกบาททุกสตางค์ แต่ต่อจากนี้ เราจะไม่มีอะไรติดค้างกันอีกค่ะ
ม้าทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะ
หรือจะไปรู้เรื่องอะไร หรืออย่าเอาเรื่องเนี้ยไปบอกเจ้หรือเด็ดขาดนะเข้าใจไหม
ครับ ม้ารู้ว่าสุขภาพม้าไม่ดี แต่ม้าเนี่ย ไม่อยากให้เจ้รู้ ที่ม้าพูดจาไปแบบนั้นน่ะ ก็เพื่ออยากให้เจ้ ได้เข้มแข็งและสู้เพื่อตัวเอง เจ้ครับ นี่คือเงินของม้า ที่ได้ขอเจ้ในตลอดเวลา3 ปีที่ผ่านมา ม้าไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียวเลย ม้าให้ผมเนี่ย เอาไว้ให้เจ้ครับ
แม่คะ หนูผิดไปแล้วค่ะแม่ ยกโทษให้หนูด้วยนะ หนูขอโทษค่ะแม่